นค่ะ
เรียนมาสีเหลืองเลยค่ะอ้าวหนูนอน
เดี๋ยวเทให้ครับ
เอากลับบ้านหรือไม่
เอากลับบ้านได้ยังไงล่ะคะ
ไม่ได้มากินที่นี่
เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ร้าน Pizza เดอะมอลล์บางแค
โอ้โห ชัดเจนครบเลย ทำอะไรคะพี่อลัน
ระบายสีเหมือนขาว
หรอ นี่เรากลับจากโรงเรียนเราแวะกินข้าวก่อนใช่ไหม
ใช่
อ๋อป๊าป๊าไม่อยู่บ้านนะวันเนี้ย
แต่ว่าไปทำงาน
อ๋อ ไปทำงาน
เดี๋ยวเขาก็กลับมา
เออ เรากิน Pizza มื้อเย็นกันแล้วเราไม่กินข้าวแล้วนะ
หืม เอ้า
อืม <laughs> น้องอลินจะเป็นคนที่ชอบกินข้าวมาก เดี๋ยวดูเขากิน Pizza แทนมื้อเย็นแล้ว แต่เดี๋ยวพอกลับถึงบ้านปุ๊บเขาจะทวงถามข้าวมื้อเย็นใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็จะบอกว่าเขายังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย ใช่ไหมคะเด็กคนเนี้ยใช่ไหม
อื ม
ส่วนพี่คนนี้กินยากใช่ไหม <laughs> นมก็ไม่ยอมกินเนี่ย ไม่ค่อยจะกินนมตัวก็เลยไม่ค่อยสูงใช่ไหม
อืม
เป็นจิ๋วหลิวเลยใช่ไหม
งานไม่ถึง
แล้วไหนเขียนชื่อภาษาอังกฤษล่ะคะ
ภาษาอังกฤษเหรอ
A อะไรคะ
A L
L
N
I ลูก I
แล้วก็ L
N สิคะ
N
อลิน
อ่ะลินทำไมสีเข้มจัง ขอเราสีเขียวหน่อย
ไหนล่ะพี่อลันเขียนชื่อพี่อลันได้ไหมคะ
หืม
ชื่อพี่อลันเขียนว่าไง เขียนโชว์หน่อยอลัน
น่าแล
อะไรมาครับ เขาเรียกว่าอะไรครับ
ไม่ถึงก็ตก
สลัด
ไปอ่ะ
กินไหมพี่อลันสลัดมาจานแรกเลย
มันมีคน
สลัดงา
ล่านี่ เหมือนไม่ได้เลยนั้น ไม่จับจ่อยมาดู
โอ้เสร็จแล้วเหรอครับ
ได้
สวยมากเลยให้เพื่อนๆดูสิ นี่พี่อลันระบายสีเสร็จแล้ว เพื่อนๆเห็นไหม
เออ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  แล้วก็ไป
อืม
เฮ้ย
พิซซ่ามาแล้ว
อะไร
พิซซ่ามาแล้วเก็บเร็ว
ไหน
มาแล้ว
ทำไมลิจันอ่ะ
ขอชีสหน่อยนะคะ อ่ะมา
ให้ทำไมลิ
ก็ตัดเล็บไงอยู่สองคน เอาเร็วนั่งลงเร็ว
เขาอยากให้ติดเหรอ
อ้าวเดี๋ยวคุณแม่ตักให้เดี๋ยวหกใช่ครับ
ใช่ไหม
พิซซ่ามาแล้ว
ไม่
อืม จะยืดไหมอันนี้พี่ขอบคุณค่ะดูสินี่ยืดไหม
ยื
ยืดอ่ะให้ใครก่อน
ด เอ้า อะไรอะไร
ทำไมอะครับ
ลี
เสียสละให้ผู้หญิงก่อนนะ
อันนี้
เสียสละให้น้องก่อนนะ อ่ะดูของพี่อลันยืดไหม
แต่ว่านั้นเอาไปให้ป๊าป๊าไหม
ยืดไหม
อันนั้นเก็บไว้เอาไปให้ป๊าป๊า
อุ้ย
หรือว่าเอาไปกินโรงเรียน หรือว่าเอาไปกินโรงเรียนไม่เดี๋ยวป๊าป๊าเตะท้าย
เดี๋ยวป๊าเสียใจเหรอ
ใช่เดี๋ยวนะให้ป๊าป๊า
อ่ะมาคุณแม่เทชีสให้ ชีส
อ่านาได้ ไม่เห็นจะมาเลย
ก็ยังเปิดไม่ให้เลย
เดี๋ยวเปิดเลย อ้าวทำไมไม่ไหล พ่อ
อืม
กินเลย
ร้อนหรือเปล่าคะเป่าก่อน
มันกระเด็นอ่ะ
ไม่เป็นไรลูก เป่าสิคะเป่าก่อน เป่าก่อนเบบี โยชิ คุณแม่ก็กินสลัดนะคะ นะคะ อืม มีไก่ให้ด้วยนะ
นี่อะไรก็เกิน
โอ้
แต่ว่าเกินอันนี้ให้มาเติม
ไก่ให้ด้วย กินให้หมดก่อนนี่ร้อนค่ะลูกกินให้หมดเป็นอย่างๆก่อนนะคะ ให้พี่อลัน น้องอลินเติมอีกใช่ไหมคะ ชิ้นที่สองแล้วอ่ะน้องลินคะ ชิ้นที่สองแล้วพี่อลันเติมไหมคะ เติมเหรอลูก
มันหายยัง
ว้าวหายร้อนแล้วค่ะ โอ้โห อันนี้พี่อลันไม่กินใช่ไหม
เย้
เนี่ย
อันนะ
อันนี้สับปะรดกินกินได้
ใช่ไหม
สับปะรดไม่กินนะลูก ได้ไม่ใช่เหรอลูก
อะไรอ่ะมันคืออะไร
อ๋อ กินได้ไหมคะ แล้วอันนี้ล่ะคะ อันนี้ล่ะคะ ไส้กรอก ทำไมแยกหน้าออกมาล่ะครับ ไว้กินทีหลังเหรอ เขาต้องแยกหน้าออกมาไว้กินทีหลังของอร่อยกินทีหลังใช่ไหมครับ
เดี๋ยวหมด
ส่วนนี้เขาชอบกินไปพร้อมหน้าเลย กินไปพร้อมแป้งเลย กินไม่เหมือนกันเนาะ เอาวางไว้ครับ อร่อยไหมครับ?